Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้บทความจาก Jamie Rumer นะครับ The Science-Based Focus Routine นะครับ เอ่อทำยังไงคุณถึงจะมีพลังการโฟกัสได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า คุณเนี่ยนะ หาเงินโดยการใช้ความคิดของคุณนะครับ เราอาจจะเรียกว่าคุณเป็น mental athlete ก็ได้ mental athlete เนี่ยนะครับเหมือนกับนักกีฬาโอลิมปิกอะนะครับนักกีฬาเนี่ยเขา train ร่างกายใช่ไหมต้องเขาต้อง train สมองด้วยนะครับแต่ mental athlete เนี่ยถ้าคุณโฟกัสได้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็แปลว่าโอกาสที่คุณจะสร้างคุณค่ามากขึ้น ก็จะมีตามขึ้นเท่านั้น นะครับ ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะถ้าไปดูหนังสือเรื่อง Deep Work นะเขาบอกไว้ทำนองว่า ถ้าคุณสามารถโฟกัสได้แค่วันละ สองถึงสี่ ชั่วโมงแบบลึกซึ้งจริงๆนะฮะแค่นี้คุณก็แซงคนอื่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือละผมเห็นด้วยมาก การโฟกัส สองถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับโฟกัสแบบโฟกัสจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงครับให้ช่วยในการที่เราจะโฟกัสได้มากขึ้นนะครับข้อที่หนึ่งนะครับการทำ intermittent fasting หรือว่าการทำ ไอ เอฟ เนี่ยนะฮะมีงานวิจัยเนี่ยที่แสดงมาให้เห็นแล้วว่าการทำ ไอ เอฟ ประมาณ สิบหก ชั่วโมงนะครับก็คือพูดง่ายถ้าเป็นเอาง่ายสุดเลยเนี่ยนะก็คือคุณ skip ข้าวเช้าอะนะฮะคือกินเที่ยงกินเย็นนะฮะกิน เที่ยงกับเลิกกินตอนสองทุ่มนะคุณก็จะ ไอ เอฟ ได้ประมาณเอ่อกี่ชั่วโมงสิบหกชั่วโมงนะครับโดยที่มันจะไม่หนักจนเกินไปเพราะว่า คุณก็ยังใช้ชีวิตได้เหมือนปกติหรือถ้าเกิดคุณไม่ถนัดแบบนั้นคุณจะทานแบบกินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงแล้วไม่กินเย็นก็ได้นะครับ ก็คือ skip หนึ่งมื้ออะนะฮะมันก็จะได้ละสิบหกชั่วโมงไม่ได้ไม่ได้ซับซ้อนจนเกินไปนะครับ เอ่อมันมีงานที่สนับสนุนเรื่องนี้พอสมควรนะครับ ออกมาเยอะเหมือนกันว่าการทำ ไอ เอฟ เนี่ยนะครับ เอ่อมันทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสได้มากขึ้นและถ้าเกิดทำแบบกินเที่ยงนะ มันคือช่วงตอนเช้าด้วยนะฮะหลายคนเนี่ยเอ่อเหมือนกับ report ว่าตัวเองเนี่ยโฟกัสได้ดีมากๆเลยในช่วงเวลาเช้าถ้าเกิดว่าเขา skip อาหารเช้าแล้วเขากินแบบนี้แบบ ไอ เอฟ เนี่ยนะฮะ ข้อต่อมาคือการนอนนะครับนอนเนี่ยนะครับเป็นการเสริมสร้างศักยภาพของร่างกายได้ดีที่สุดแล้วในหนังสือของ Matthew Walker นะครับ Why We Sleep นะฮะเขาเขียนไว้ว่าการนอนเนี่ยเป็นเหมือนกับสารกระตุ้นสมองที่ดีที่สุดที่จะทำให้สมองทำงานได้ดีนะครับถ้าคุณนอนดีนะครับคุณจะเพิ่มทั้งความคิดสร้างสรรค์ทั้งความคิดในเชิงตรรกะและ productivity โดยรวมของสมองอย่างแน่นอนนะครับ ข้อต่อมานะฮะ สร้าง สิ่งแวดล้อมที่ลดการรบกวนหรือไม่มีการรบกวนเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือว่าเราเนี่ยถูกรบกวนเยอะมาก Rescue Time นะ Rescue Time เนี่ยมันเป็นแอปใช่ไหม นะครับบอกว่าคนทำงานออฟฟิศเนี่ยถูกเหมือนกับ distract อะทุกๆ สามถึงหก นาที Microsoft มีรายงานฉบับหนึ่งออกมาบอกว่า ความสามารถของการโฟกัสหรือว่าสิ่งที่เรียกว่า attention span เนี่ยนะฮะลดลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปี สองพัน ของมนุษย์โดยเฉลี่ย นะครับ Washer Clown นะฮะ บอกว่าในการทำงาน แปด ชั่วโมงเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยทำงาน productive ไม่ใช่โฟกัสนะ productive คือมีงานที่ทำมาแล้วเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ไม่ถึงสามชั่วโมงดีคือจากแปดชั่วโมงเนี่ยมีช่วงเวลาที่ทำงานจริงๆอ่ะประมาณสองชั่วโมงห้าสิบสามนาทีนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยเรื่องนี้ได้ก็คือคุณต้องลดหรือ งดสิ่งที่มารบกวนคุณให้มากที่สุดหนึ่ง notification ทุกอย่างต้องปิดหมดนะครับสองโทรศัพท์ไปไว้ไกลๆสามใช้พวกเว็บไซต์ blocker นะฮะสี่หูฟังตัดเสียงนี่ดีมากนะครับและห้านะครับอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวอย่าเปิดไว้ในคอมพิวเตอร์นะอย่าเปิดนะฮะอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวเรื่องที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ตอนนี้อย่าเปิดไว้นะครับ เอ่อข้อต่อมานะครับก็คือเรื่องของกาแฟหรือว่าคาเฟอีนนะฮะ สำหรับคนที่ดื่มกาแฟนะครับ มีงานวิจัยว่ากาแฟเนี่ยนะครับแน่นอนนะฮะ ช่วยเรื่องของการโฟกัสเรื่องของการทำให้ตื่นตัวแต่ว่าเยอะเกินไปไม่ดี เยอะที่สุดที่ดื่มได้นะครับอันนี้เป็นอัตราส่วนของกาแฟแบบปกตินะ คือไม่ใช่แบบไซส์แบบ double jumbo อย่างนี้นะฮะ maximum สุดๆเลยเนี่ยสามแก้วต่อวัน แต่ว่ากาแฟที่เราดื่มส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่หลายคนดื่มทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ปกติเพราะว่าจำนวนช็อตมันเยอะมากนะฮะเยอะกว่าปกติพอสมควรด้วยความที่แก้วใหญ่อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้ก็ต้องดูคำนวณเอานะครับคือประมาณสักหนึ่งร้อยถึง maximum สุดๆเลยนะสามร้อยมิลลิกรัมแต่อันนี้สำหรับคนตัวใหญ่นะฮะของคาเฟอีนต่อวัน อย่างนั้นเขาบอกว่าให้ฟังคลื่นเสียงที่ประมาณสี่สิบเฮิร์ตซ์นะครับสี่สิบเฮิร์ตซ์ beat ไป search ที่ Google ได้มีเพียบเลยนะฮะสี่สิบเฮิร์ตซ์ beat เนี่ยนะครับคุณถ้าเกิดคุณไม่ไม่ใช่ไม่ Google หรือ YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณจะไป Spotify ก็ได้ search ว่าสี่สิบเฮิร์ตซ์นะฮะหรือถ้าเกิดคุณใช้ Brainwave นะครับก็มีแอปนะครับได้เหมือนกันนะครับ อีกอันนึงนะฮะก็ดื่มน้ำเยอะๆสมองต้องการน้ำเวลาโฟกัสสมองต้องการน้ำมักคือสมองต้องการน้ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการขาดน้ำเนี่ยทำให้สมองไม่โฟกัสนะครับ สุดท้ายนะครับ ทำงานเป็นเป็นช่วงเวลา ช่วงเวลานะครับบางคนบอกว่า ทำสาม สาม Pomodoro อ่ะก็คือยี่สิบห้าพักห้า ยี่สิบห้าพักห้าเนี่ยสามครั้งแล้วหยุดหนึ่งครั้งหยุดครึ่งชั่วโมงแล้วทำแบบนี้ใหม่นะครับจะทำให้คุณเนี่ยเอ่อ ทำได้มันจะทำให้คุณโฟกัสได้ดีกว่าการที่คุณนั่งรวดเดียวแล้วไม่ลุกไปไหนเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมืองซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้าและบ้านทำเลเมืองเลือกอนันดาเท่านั้นทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบให้เลือกหลากหลายดีไซน์หลายทำเลอนันดา Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง